คีบมันหลอก อันนี้พี่มะนาวก็เป็นคนคีบให้หนู
เย้เย้ได้แล้ว เย้เย้น้องเชียร์พี่ดีไซน์เย้พี่ดีไซน์ชนะ เดี๋ยวมาแกะดูกันไหนดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยากได้ตัวไหน
นี่
นี่ไหนไหน
หนูอยากได้
หนูอยากได้ตัวไหน
สีฟ้าอันนี้
อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้กับนี้
แม่ชอบตัวนี้แม่ชอบตัวนี้
อ่ะใครได้อยากได้ตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ตัว
ตัวนี้
ชมพูก็สวย
นี้ตัวนี้
อยากได้อันนี้อันนี้
หนูอยากได้สองตัวนี้
ชมพูก็สวย
สองอันนี้อยากอยากได้สองอันอ่ะสามอันนี้อ่ะที่มันเป็นมีหูอะ
อยากได้สี่ตัว
พ่อป๋องอยากได้ตัวนี้
แม่ชอบ แม่ชอบที่มัน อันนี้ก็มีหูไม่ใช่เหรอ อันนี้มี อันไหนมีเอาเหรอ
เป็นผมนี่นี่นี่
สั้นๆ
อ๋อ
ใช่เป็นผม
ถ้างั้นถ้างั้นแม่ชอบตัวนี้
อยากได้สามตัว
กับตัวนี้กับตัวนี้
พ่ออยากได้ตัวนี้
<laughs> เอาง่ายๆ ไม่มีใครอยากได้สีเขียวอ่ะอย่าบอกนะว่า <laughs> อ๋อ สีเขียวหนูอยากได้เหรอ
หนูอยากได้หมดเลย
นี่ <laughs> น้องว่าหนูอยากได้หมดเลย
เอาเป็น
นี่
แกะเลย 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 แกะเลย
เกิดแก่
ไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด
ได้หนูการให้
ไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด ให้น้องดูให้น้องดูห้ามพูดนะห้ามพูดนะ
โอ้ my god
บอกห้ามพูดน้องบอก oh my god เลยบอกห้ามพูดน้องบอก oh my god
มามาข้างนอก
แทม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 อู้
สีเขียว
อู้น่ารัก
มีหู
นี่ขอดูการ์ดหน่อย
นี่
นี่ ตัวที่เราอยากได้
ไหนตัวไหน
ขอดูหน่อย ขอดูใกล้ๆ
ตัวนี้
ใช่ตัวที่พี่อยากได้เลย
เออ
นี่เฮ้ยน่ารักเป็นพวงกุญแจ
อ่ะเรามานับเหรียญ
ว้าวโอเค เก็บนี่เอาแขวนนี่เอาแขวนนี่แขวนกระเป๋านี่ บ๊ายบาย ไป